ยังไม่ออกเลยไม่อ่านโจเลย อ๋อแล้วจะแก้ทีหลังแก้แก้ไม่ทันหล่นไปร้อยกว่า
เฉยๆที่โหลดได้อะตัวตอนนี้โหลดไม่ได้
ตัวเต็มยังไม่
โหลดไม่ได้
ตัวเต็มผมสั่งทำเลย
ก็จะมี event mission ใหม่นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วมี หก แบบก็คือ Go Mission mission บุกรุก ป้องกันแล้วก็โจมตีกำแพงจาควินนะคะ มี mission จู่โจมแล้วก็ยึดครอง ซึ่งวันนี้เราจะให้คุณ test ทั้งทั้ง หก แบบเลย เพื่อจะได้ดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาเราอัปเดตแล้วจะได้เจอกันกับเวอร์ชันใหม่นะคะ โดยที่เริ่มแรกเลยเนี่ยนะคะ ตัวละครทุกคนจะอยู่ใน ก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ ไปรวมกันที่พิกัดที่จะเปิด
ผมมามาเชียร์เฉยๆไม่ได้มาทำไม่ทันแล้วครับ
แถวสองย่อ
เดี๋ยวไม่เห็นคนแถวสามค่ะ
แถวสองย่อย่อ
ขอขอคิดคำตอบ
อ่ะได้ได้ได้
แป๊บเดียวก็เสร็จ
เอาด้วยนะเรา